ศาสนพิธีตอนการถวายสังฆทาน การถวายสังฆทาน สังฆทาน คือทานที่ถวายพระสงฆ์ทั่วไปมิได้เจาะจงว่าจะเป็นพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง การทำบุญแบบสังฆทานนี้ถือว่าได้ผลบุญมากกว่าการถวายทานแบบเฉพาะเจาะจง สิ่งของที่ถวายเป็นทานแด่พระสงฆ์เรียกว่า เครื่องไทยธรรม เจ้าภาพจะถวายกี่อย่างก็ได้ไม่จำเป็นต้องพร้อมทุกอย่าง เครื่องไทยธรรมจำแนกออกเป็นสิบอย่างคือ หนึ่ง ภัตตาหาร สอง น้ำรวมทั้งเครื่องดื่มที่พระสงฆ์ดื่มได้ สาม ผ้าเครื่องนุ่งห่ม สี่ ยานพาหนะ รวมถึงการถวายปัจจัยเป็นค่าพาหนะแด่พระสงฆ์ ห้า มาลัยดอกไม้เครื่องบูชาชนิดต่างๆ หก ของหอมหมายถึงธูปเทียนบูชาพระ เจ็ด เครื่องสุขภัณฑ์สำหรับชำระร่างกายให้สะอาดเช่นสบู่แปรงสีฟันยาสีฟัน แปด เครื่องที่นอนอันสมควรแก่พระสงฆ์ เก้า ที่อยู่อาศัยและบริวารได้แก่ กุฏิ เสนาสนะ เตียงโต๊ะเก้าอี้ สิบ เครื่องตามประทีปเช่นเทียนตะเกียงโคมไฟฟ้า วัตถุประสงค์ของการถวายสังฆทาน ก็เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์มาก ทำให้จิตเบิกบานสงบ เพื่อสร้างมงคลแก่ตัวเอง และเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว